ท่านผู้ชมคะรายการคัดข่าวเด่นค่ำคืนนี้นะคะเราจะมาสนทนากันกับกูรู Mind Map ของเมืองไทยเรานะฮะท่านเป็นผู้ที่ได้รับอนุญาตนะคะให้ฝึกสอน Mind Map ในประเทศไทยได้เป็นคนแรกด้วยนะคะก็คือท่านอาจารย์ Tanya Phonanan ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปุ๊ก
ค่ะอาจารย์ธัญญาครับพอพูดถึงเรื่องของ Mind Map เนี่ยหลายคนอาจจะเคยได้ยินแต่อยากจะให้อาจารย์ให้ข้อมูลที่ถูกต้องว่า Mind Map คืออะไรมีที่มาอย่างไรคะอาจารย์คะ
ครับ Mind Map นี่ก็คือเครื่องมือจดข้อมูลและความคิดนะฮะของเราโดยใช้สมองทั้งสองซีกนะฮะคนที่พัฒนาหรือว่าคนคิด Mind Map ขึ้นมาเนี่ยเป็นนักวิชาการนักจิตวิทยาชาวอังกฤษคนหนึ่งชื่อคุณโทนี่บูซานนะฮะ
ค่ะ
โทนี่เนี่ยเขา พัฒนา ความคิดนี้จากการที่เอาความรู้ในประวัติศาสตร์เนี่ยประมาณสัก 2,000 ปีเนี่ย มายำใหม่แล้วก็คิดเป็น Mind Map ออกมานะฮะ ซึ่งเขาเพิ่งคิดได้เมื่อสัก40 ปีที่แล้วครับนะฮะ
ค่ะ
ครับ
และในส่วนของ Mind Map เนี่ยนะอาจารย์มันมีประโยชน์หรือว่ามีความจำเป็นแค่ไหนที่เราควรจะต้องเรียนรู้คะอาจารย์คะ
ก็เนื่องจากว่าความคิดเราเหมือนกับล่องลอยอยู่ในอากาศเราจับต้องไม่ได้เพราะนั้น
ค่ะ
ทำให้มันไม่หยุดนิ่งพอเราสามารถจะจับความคิดที่ลงกระดาษได้เนี่ยและเห็นมันเนี่ยมันทำให้เราสามารถจะต่อยอดก็ได้เอาไปขยายความคิดอีกก็ได้แต่ข้อดีมันอีกข้อหนึ่งว่าเราสามารถจะความคิดเราเนี่ยให้คนอื่นรู้ได้รับรู้เราได้ครับ นะฮะ
ที่อาจารย์พูดนะท่านผู้ชมดิฉันนึกภาพตามก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
ครับ
มีหลายครั้งที่เราคิดแล้วมันก็เหมือนกับแวบๆอาจารย์คิดแล้วก็ลืมแล้วมันก็คิดถึงไอ้นี่นิดหนึ่งไอ้นั่นนิดหนึ่ง
มันอยู่นิ่งๆนะฮะ ใช่ฮะ
แต่อันนี้ก็คือจะเห็นทุกอย่างที่เรา
อยู่ในกระดาษใบหนึ่งครับครับ
คิด โอ้นี่มีประโยชน์มากนะคะเสร็จแล้วในเรื่องของกระบวนการนำไปใช้อะนะฮะอาจารย์อยากให้อาจารย์ได้บอกว่าเอ๊ะมันนำไปใช้ในรูปแบบไหนอย่างไรได้บ้างคะอาจารย์คะ
ฮะ ครับ ก็มันใช้ได้ทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพนะครับเด็กเนี่ยนะฮะพอเริ่ม เขียนเป็นเนี่ยเขียนเป็นแค่เขียนรูปเป็นเนี่ยก็เริ่มเขียนแมปได้แล้วนะฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วการฝึกสอนเนี่ยก็แนะนำว่าควรจะตั้งแต่9 ขวบขึ้นไป
9 ขวบก็เรียนได้แล้วเหรอคะ
เพราะว่าถ้าต่ำกว่านั้นเนี่ย โอ้ยจริงๆแล้วถ้าเป็นเด็กอนุบาลเนี่ย ถ้าครูสอนเองเนี่ยหรือแม่สอนเองเนี่ยก็ได้แล้วครับแต่ว่าถ้ามาเข้าคลาสรูมเนี่ยก็ขอให้เป็น9 ขวบขึ้นไปนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้ได้ถึงอายุ 70-80 ก็ยังได้ครับ
โอ้โหแล้วเขาเอาในแต่ละช่วงนะฮะอย่างเด็กนักเรียนเนี่ยเรียน
ฮะ
Mind Map ไปก่อเกิดประโยชน์ยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ก็ง่ายๆเลยทำให้การเรียนดีขึ้น
ความจำดีขึ้นเหรอคะอาจารย์
ความจำดีขึ้นไม่ใช่ความจำอย่างเดียวครับ ครูเนี่ยนะฮะเดี๋ยวนี้ เวลาสอนหนังสือเนี่ยก็จะแบ่งเป็นบทๆนั้นเด็กเนี่ยก็จะไม่สามารถเห็นการเชื่อมโยงขององค์รวมของความรู้ได้
ใช่ค่ะ
แมปเนี่ยช่วยเห็นองค์รวมเมื่อว่าจะเรียนภูมิศาสตร์ปีนี้เงี้ย ภูมิศาสตร์ม.1 เนี่ยจะเรียนอะไรบ้างเนี่ยเรียนเรื่องดาวนพเคราะห์เรียนเรื่อง ทวีปต่างๆเนี่ย อาจารย์มาสอนวันนี้สอนเรื่องทวีป อีกอาทิตย์หนึ่งสอนเรื่องดาราศาสตร์เนี้ยเด็กก็จะงงว่ามันยังไงเกี่ยวกันยังไงแต่ว่าถ้าเขียนมาปั๊บเดี๋ยวรู้อ๋อดาราศาสตร์เกี่ยวกับทวีปยังไงคือมันจะเห็นภาพรวมองค์รวมทั้งหมดทั้งปีทำให้เขาจำแม่นเวลาเข้าห้องสอบเนี่ย
อืม ใช่ใช่ ค่ะ
แทบไม่ต้องไปนั่งเลยเห็นปั๊บเขาอ๋อมาจากกิ่งนี้กิ่งนี้ปั๊บตอบได้เลยฮะ
เป็นเหตุเป็นผลกัน
เป็นเชื่อมโยงกันฮะ
อ๋อ ค่ะอันนี้คือในส่วนของเด็กๆนะถ้าขยับขึ้นมาหน่อยแล้วคะอาจารย์เป็นคนวัยทำงาน
ครับ คนวัยทำงานก็สามารถจะไปใช้ตั้งแต่ว่าเตรียมวางแผนในการทำงานของแต่ละวัน คนที่ขายของก็สามารถจะเอาความรู้เนี่ย ไปขายคนอื่นได้หรือว่า บาง สินค้าเนี่ยมีเยอะแยะเลยอย่างเงี้ยทำให้จัดกลุ่มสินค้าให้ลูกค้าเนี่ยรู้แล้วก็เข้าใจสิ่งเราต้องการขายได้นะฮะหรือแม้กระทั่งคนที่มีไอเดียดีๆเนี่ยอยากอธิบายผู้บริหารระดับสูงได้เนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถจะเอาวางแมปแล้วบอกเนี่ยผมต้องการงี้นะมันช่วยบริษัทอย่างเงี้ยก็ได้ครับ นะฮะ
ได้ขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นเลยครับคือมันไอสิ่งที่เราเคยใช้เวลาอธิบายเป็นอาทิตย์เนี่ยหรือว่าเป็นวันเนี่ยแมปมันสามารถจะจบภายใน10นาที15นาทีหรือครึ่งชั่วโมงครับ
แหมอาจารย์ธัญญาพูดนี่โน้มน้าวใจให้อยากไปเรียนมากๆแต่พอถึงเวลาไปเรียนเนี่ยนะคะหลายคนบอกเรียนยากไหมเรียนนานไหมคะกว่าจะได้ผลอย่างที่อาจารย์ธัญญาว่า
นะ ครับ ความจริงแล้ว Mind Map มันคือสิ่งที่อยู่ในหัวเราอยู่แล้วครับเรามีอยู่ในสมองอยู่แล้วแต่ว่าไม่มีใครดึงออกมาให้เพราะนั้นไอ้การเรียนไม่ยากนะฮะเพียงแต่ว่า จุดที่ผมมีปัญหาคือว่าเอาไปใช้มากกว่า คือการสอนเนี่ยจริงๆแล้วสอนแค่2วันหรือวันหนึ่งก็ได้เรื่องได้เป็นแล้วครับ
อืม อ๋อ
คือการสอนแมปเนี่ยมันสอนแค่10นาทีก็เป็นแต่ว่าก่อนจะสอนต้องรู้ว่าสมองทำงานยังไงสีสำคัญยังไงกับชีวิตเนี่ย แล้วก็เอาตรงนี้ไปใช้นะคือการเขียนเป็นภายใน6ชั่วโมงเนี่ยเขียนมาเป็นถูกต้องตามที่โทนี่บูซานเขาคิดแน่ๆ
อืมค่ะ
แต่ว่าอีกวันหนึ่งเนี่ยอยากให้เราฝึกใช้ให้เห็นการใช้จริงๆเนี่ยก็สัก12ชั่วโมงเนี่ยกำลังดีครับทำให้เรารู้ว่ามันมาจากไหนมันเขียนยังไงแล้วก็เอาไปใช้กับอะไรได้ครับ
คราวนี้กระบวนการอย่างที่อาจารย์ธัญญาว่านะคะ
นะครับ
เรียนให้เขียนเป็นไม่ยากแต่ฝึกใช้เนี่ยน่าสนใจกระบวนการในเรื่องของการฝึกใช้เป็นยังไงคะอาจารย์คะ
ครับ ก็ ผมตั้งเป้าไว้ว่าคนที่เรียนแล้วเนี่ยถ้าเขียนไม่ได้ครบ100ใบเนี่ยก็เหมือนไม่ได้เรียนนะฮะ
ทำไมต้อง 100ใบทำไมต้อง100แผนใช่ไหมอาจารย์ร้อยไมแมปฮะ100แผ่น
เพราะอะไรรู้ 100 แผ่น100 ใบฮะ คือเพราะว่าการรู้มันคืออะไรเนี่ยนะฮะ มันไม่ยาก
ค่ะ
แต่ว่าทำเป็นเนี่ยยากขึ้นมานิดนึงแต่เอามาใช้เป็นชีวิตจิตใจเราเนี่ยมันเป็นเรื่องยากที่สุดนะฮะ
อืม ค่ะ
ทำไมถึง100ใบเนี่ยเพราะว่าไอ้20ใบแรกเนี่ยมันคือรู้ว่ามันถูกยังไง มันต้องฝืนในความรู้สึกเดิมที่เราเขียนแบบเดิมมาเป็นเวลา 10-20 ปีแล้วเนี่ยอันเนี้ย20ใบแรกมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยผ่านกระบวนการนั้นไปได้
ค่ะ
พอ20ใบที่2เนี่ยมันทำให้เราคุ้นเคยนะไอ้ที่เราไม่เคยใช้สีมาใช้สีที่เราไม่เคยวาดรูปใช้รูปเนี่ยมันต้องพยายามให้คุ้นเคยผ่าน40ไปเนี่ยมันคล่องแล้วนั้นใบที่เหลือคือว่าเอาไป apply แล้วเอาไปใช้เรื่องการจำใช้เรื่องการวางแผนใช้เรื่องการอธิบายใช้เรื่องการอ่านหนังสือและย่อมันให้ง่ายใช้ในเรื่องของการแตกความคิดออกไปให้มันขยายใช้ในการ brainstorm มันเริ่มเห็นวิธีใช้พอครบแล้วแบบมันก็มันซึมซับแล้ว เอาง่ายๆเหมือนกันเรียนกอไก่ขอไข่นะครับนะฮะมันต้องคัดกอไก่ขอไข่ก่อนพอถึงฮอนกฮูกแล้วเนี่ยนะฮะไม่ใช่ว่าเขียนบทกวีได้มันต้องไปกออากาศกออากาก่อนไอ้พวกนี้คือใบที่10 20ละใช่ไหมครับพอเราเขียนกอไก่ฮอนกฮูกได้รู้อักขระรู้การผ่านแล้วเนี่ยคราวนี้คุณจะเขียนอะไรก็ได้แล้ว
อืม
จะเขียนคำสั่งก็ได้จะเขียนบทความก็ได้บทกวีก็ได้มันสารพัดเลยครับแมปเนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่
เป็นชำนาญความชำนาญแล้ว
อเนกประสงค์จริงๆครับ
ดิฉันเห็นด้วยกับอาจารย์ธัญญานะฮะท่านผู้ชมแล้วก็อยากจะบอกเลยนะฮะใครที่รักจะพัฒนาตนเองนะฮะ Mind Map เป็นเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยได้เยอะทีเดียวนะ
ครับ
ที่พูดเช่นนี้เพราะว่าไปอบรมกับอาจารย์ธัญญามาแล้วนะฮะนี่อาจารย์ดิฉันเหมือนกันนะช่วยได้เยอะค่ะทำให้เราคิดเป็นระบบระเบียบแล้วก็เห็นภาพใหญ่ได้นะคะใครที่สนใจเนี่ยอาจารย์แนะนำหน่อยได้ไหมคะว่าเขาควรจะติดต่อไปฝึกอบรมกันที่ไหนอย่างไรได้บ้างคะ
คือตอนนี้เนี่ยผมเป็นคนแรกก็จริงแต่ตอนนี้เรามีวิทยากรที่อบรมมาทั้งหมด 7-8 คนในเมืองไทยนะฮะ
ค่ะ
และกระจายกันอยู่ แต่ว่าถ้าจะอบรมเนี่ยมันก็มีถ้าเป็นคนธรรมดาที่ไม่มีองค์กรเนี่ยเราก็จัดเป็น Public ก็คือว่าจัดให้ใครก็มาได้เนี่ยนะประมาณ2 เดือนครั้งนะครั้งต่อไปเนี่ยก็วันที่13 ธันวานะฮะ
อืมค่ะใกล้จะถึงแล้วนะไปได้อยู่ใช่ไหมคะ
แล้วก็ ถ้าไปไม่ทันเนี่ยก็มีอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าวันวาเลนไทน์ปีหน้า
โอ้
14 กุมภานะฮะ
เธอรักฉันจริงพาฉันไปพัฒนาสมองหน่อยนะฮะ <laughs> ค่ะ
มีครับมีนะฮะมีเพื่อนเนี่ยเขาบอกว่าฉันรักเธอมากเนี่ย
ค่ะ
ของขวัญปีนี้ให้เป็นใบอบรมครับ
ดี ก็ดีเหมือนกันนะคะ
ผมบอกนี่คือเพื่อนที่รักกันจริงครับ
เพราะของอย่างอื่นมันก็อาจจะหมดได้นะถ้าของกินของใช้อืม
แต่มันอยู่ในสมองและเพื่อนเนี่ยใช้ได้ทั้งชีวิตครับอันนี้เป็นของขวัญที่
ใช่
ถ้ามีแฟนนะจูงมาวาเลนไทน์ปีหน้าเลยครับมาเรียนแมปด้วยกัน
นี่ใครที่สนใจอย่าช้านะเดี๋ยวติดต่อสอบถามรายละเอียดได้นะคะหมายเลขโทรศัพท์ของเราก็คือ
ครับ
ค่ะ
029810247 ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นหน้าจอให้ด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์
ครับ
Tanya Phonanan ต์อย่างยิ่งนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ